สวัสดีครับวันนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ สองห้าหกสาม พบกับ แสงแรกแห่งวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้เวลาประมาณหกโมง หกโมงครึ่งครับ หลังจาก อัปเดตติดตาม การทำไร่ของคุณลุงนะครับ จากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วทำการเอาฟอร์ด ห้าพัน ติดคาดสปริง ในการคาดหน้าดินนะฮะ วันนี้คุณลุง เอา เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ นิวฮอลแลนด์ ตอนนี้ซื้อใหม่ป้ายแดงครับ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วราคา อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทครับ ดูติดตามการทำงานของชีวิตชาวไร่ครับ ตามติด ตามติดชีวิต ติด ติดเผาติดเผาพีดีโอครับ ให้ได้บ่ ชมกันนะครับอันนี้น่าจะเป็น อันนี้ยายาคุ้มป่ะ อันนี้ยาคุ้มเหรอ ยาคุ้ม ยาคุ้มคุ้มยานะฮะ กลายเป็นดาราหนักกล้องกันเลย
คุณวีเคผมมาก้า
เอ็น บี เค ของบาก้านะครับ บี เค บาก้า
อยากให้ขายมาก้า
อ๋อไม่หัดบาก้า
ผมมาละคร
ผสมพาราคอตนะครับ อันนี้อันนี้ใส่ไปจากกล้องไง เปิดวาล์วแล้วครับเปิดวาล์วแล้ว ไปชมกันนะครับ เจอคาดสปริงไปรอบที่แล้วนะครับสองวัน ความแตกต่างครับ งอกขึ้นมายังเห็นได้ชัดเลยฮะ โอ้โห นี่ให้ชมกันยาวๆนะ ฉีดยาคุมก็จะ คุมค่าลูกหญ้าในใน ในถังเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าเรา ใส่พาราคอตไว้ด้วย ให้ชมกันครับ ในการฉีดยาคุม ฉีดยา นี่เราต้องฉีด ช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าจะมีน้ำค้าง ในการคาดสปริง คาดสปริงในรอบที่แล้วนะครับ เปิดหน้าดินเข้าไป อ้อยแทง ขึ้นมางอกขึ้นมาเยอะเลยครับ หนาเลยครับ ช่วงสองวันก่อนผมมาถ่ายนี่ ยังยังไม่งอกขนาดนี้เลยฮะ เทคนิคครับ เทคนิคของแก อย่าลืม ฝากติดตาม ช่อง สมบัติฟาร์มลพบุรีด้วยไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ชมคลิปสาระดีๆ การทำไร่นะครับ ทำไร่ทำฟาร์มนะครับ อาชีพต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ ถ้าฝนลงมาทับให้อีกสัก รอบแรงๆนี่แจ๋วเลยฮะ สบายเลย รอด แค่นี้ก็รอดแล้วครับ แต่ถ้าให้ฝนลงมาทับอีกสักรอบนี้ ใช้ได้เลย กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ ยังไม่มีไม้กันสั่นเลยครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆ พัฒนาครับ แปลงนี้ประมาณสามสิบไร่ครับ จาก สามสิบไร่ ปีก ปีกฉีดยา น่าจะกว้างสัก หกเมตรได้ผมว่า ไปทีนึง ฉีดได้ทีละสามสี่ร่องครับ การทำไร่อ้อยนี่ ยาคุม ยาคุม เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราฉีดยาคุมอยู่นี่ คือเราจะลด ลดค่าแรงงานในการ ไถหญ้าครับ ปกติแรงงานวันไถหญ้าก็ วันละสามร้อยบาทต่อคนนะครับ ทำงานเจ็ดโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นครับ แต่ส่วนมากเทคนิคของแกคือ แกจะ ให้คนงานไถหญ้าในร่องครับ ถ้ามัน ถ้ามันมีหญ้า รกมากๆ ไถหญ้าในร่องแล้วแกก็เอาคาดสปริง ติดรถไถเล็กนะครับ ติดไถเล็กคูโบต้า บี ยี่สิบสี่ ครับ คาดร่องกลางอีกทีนึงครับ เพื่อประหยัดเวลาครับ ประหยัด ค่าใช้จ่ายครับ ลองหนึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ เดี๋ยวรอแกกลับมา ตัวนี้ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส New Holland ครับ ส่วนตัวผมสำหรับสำหรับรถไถแทรกเตอร์สี่สูบ ผมยกให้รุ่นนี้ครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ของ New Holland ครับ ตัวใหม่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ให้กำลังแรงบิดสูงครับ ส่วนตัวผมยกให้ครับสำหรับสี่สูบครับตามติดชีวิตชาวไร่ครับ ช่องเรานี่จะถ่ายทอดการทำเกษตรในสาขาต่างๆครับ แล้วก็ส่วนตัวผมคือ เป็นคนชอบรถรถไถครับรถแทรกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนครับ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดลงมาในช่องด้วยครับอันนี้ภาพอาจจะไกลครับ ภาพจะไกลหน่อยตอนนี้หัวฉีดน่าจะมีปัญหาหน่อย แกลงมา หัวฉีดน่าจะตันให้ชมกันครับที่บ้านของคุณลุงนี่แกจะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถในการทำไร่อ้อยเยอะมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเรา เราจะไปทำเป็นซีรีส์ ซีรีส์คลิปย่อยๆนะฮะ แนะนำอุปกรณ์ในการทำไร่อ้อยฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แต่แกยกยกยกผานสูงไปหน่อยนะผมว่านะ แกน่าจะวางผานให้ต่ำลงกว่านี้หน่อย เพราะมันฟุ้งกระจายเลย แต่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ แต่นี่ใครสนใจถ้าใครมีงบประมาณนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ ช่วงนี้ราคาน่าจะ ลดลงมาเยอะครับ จาก ห้าหก ปีที่แล้ว เห็นที่ ตาม ศูนย์แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ราคาน่าจะประมาณ หนึ่งล้าน สามแสนเก้าหมื่น บาท น่าจะเป็นตัวเปล่านะครับ ไม่ได้รวมอุปกรณ์ กินเต็มครับ ดาราหน้ากล้องครับ ตามติดชีวิต ชาวไร่ครับ บี เค กาบ้ายาคุมนะฮะ แล้วก็ ผสมพาราคอตนิดหน่อยครับ อันนี้ ถ่ายย้อนแสง เพราะว่า แสงอาทิตย์เพิ่งขึ้นครับ ปีกน่าจะกว้างสักหกเมตร ไปทีละได้ มันจะได้หกเจ็ดร่องครับ เจอค่าสปริงเข้าไป รอบเดียว งอขึ้นมาเยอะเลยครับ คาดการณ์ว่าปีหน้าน่าจะดีนะครับ หวังครับ ความหวัง <laughs> ความหวังของชาวไร่ครับ ปีนี้ราคาไม่ดีครับ แล้วก็ ดีไม่ดีแล้วก็ปลูกครับ อาชีพของเราครับ เหลือน้อยเหลือมากแล้วก็ แล้วก็ปลูกครับ เพราะว่า ปลูกตอนหนึ่งบำรุงดีๆนี่อยู่ได้ สี่ห้า ปีครับ เดี๋ยวรอแกกลับมา อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปต้องพัฒนา ต้องหาไม้กันสั่น ภาพจะได้นิ่งๆสวยๆครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ ของทางช่อง เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคลิป แนะนำตัวนะครับ แรงจริงๆครับรุ่นนี้ถ้าเรา ได้ ได้มีคลิป ได้ถ่ายทำตอนที่ถ่ายบุกเบิกนะครับ คันนี้ลากพันสามพันสี่ได้สบายครับ ถ่ายทอดการทำงานของชีวิตชาวไร่ครับ ฉีดยาคุมนี่ ใช้เวลาไม่นานครับ สามสิบไร่นี่ น่าจะ ถ้าทำจริงๆก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าทำงานเร็วได้ได้พื้นที่กว้าง ถังแท้งถังบรรจุน้ำก็ หนึ่งพันลิตรครับ ถังนี้หนึ่งพันลิตร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง เอส บี สมบัติฟาร์มลพบุรี ด้วยนะครับ เราจะมา ให้ชมคลิปใหม่ๆ ติดตาม การทำงานของเกษตรกร ชาวไร่ชาวฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ